สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ไฟป่านะครับ ไฟป่าที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งตอนนี้ไฟกำลังแบบ ไหม้ปะทุเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เจ้าหน้าที่ เห็นเจ้าหน้าที่กำลังมา ทำแนวกันไฟนะครับ อันนี้ตัวนี้กำลังแบบ เหมือนลามเข้ามานะครับผม ใกล้ๆกับบ้านชาวบ้านนะครับเพื่อนๆ นะครับ นู้นนะครับเพื่อนๆ ตรงนู้นกำลังปะทุเลยนะครับ โอ้โห ไฟกำลังลุกเลยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้าลงมาหน่อยนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านชาวบ้านชาวบ้านแล้วครับเพื่อนๆ คือตอนนี้เห็นเจ้าหน้าที่กำลัง ระดมทีมมาทำแนวป้องกันไฟอยู่มาดับไฟอยู่นะครับเพื่อนๆนะ โอ้โหคือ สงสารสัตว์นะครับสงสารสัตว์ป่ามากๆเลย เฮ้ย เพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลามืดแล้วนะครับแล้วไฟป่า ชัดเจนมากนะครับเพื่อนๆ อยู่บนเขานะครับซึ่งเมื่อช่วง ช่วงเย็นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มา เหมือนทำแนวป้องกันไฟไว้นะครับ แต่ตอนนี้ไฟก็ยังลุกไหม้อยู่นะครับผม เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันแบบ เต็มที่นะครับเพื่อนๆกลางวันมันจะมองไม่เห็นชัดนะครับแต่ตอนกลางคืนเนี่ยคือแบบ ชัดมากนะคือผมต้องซูมกล้องเข้าไปไกลๆใกล้ๆเลยนะครับผม โอ้โหก็คือมันแบบ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเพราะว่าเชิงเขาก็จะมีบ้านชาวบ้านนะครับเพื่อนๆ อาศัยอยู่นะครับ เนี่ยนะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับสำหรับไฟป่านะเพื่อนๆนะ ก็เราก็เอาคำเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่นะครับ ขอให้แบบทำงานกันอย่าง ปลอดภัยนะครับ ขอให้รับความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆผมก็เก็บภาพบรรยากาศไฟป่ามาให้ชมนะครับ ก็สงสารแต่สัตว์ป่านะครับเพื่อนๆที่แบบ ต้องหนีตายนะครับเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันเหนื่อยหนักนะครับผม ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับ